ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว
หมอหมาเฮหมอความฮา
ไม่หาแล้วอาจารย์หมาดุกำลังแรงหมาดุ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 
อันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องแล้วหมาใครดุอ่ะ มันมีสายพันธุ์ดุที่เราต้องเข้าใจสายพันธุ์ก่อนว่ามันเป็นสายพันธุ์ดุ
สายพันธุ์อะไรบ้างดูเนี่ยอาจารย์
แน่นอน
พิทบูล
American Pit Bull Terrier
กำลังดังๆเลย
American Pit Bull Terrier
อยู่อันดับหนึ่ง
กัดแรงที่สุดอันตรายที่สุด นะครับอันที่สองมาก็เป็นรอตไวเลอร์
รัดไวเลอร์
นะ มาอันดับสามในเมืองไทยครับ บางแก้ว
บางแก้วก็ติดด้วยเหรอ
ติด
โอ้โหของเรา
บางแก้วนี่กัดระเบิดเถิดเทิง กัดมากนะครับกัดเยอะแล้วก็มีหมาไทยหลังอานก็กัด โดเบอร์แมน
โดเบอร์แมนนี่แต่ก่อนดังมากนะ
เนี่ยครับเนี่ยครับเชฟเพิร์ด
เป็นหมาตำรวจใช่ไหมหมาโดเบอร์แมนครับ
ใช่ รอตไวเลอร์โดแมนเชฟเพิร์ด
มา
พวกนี้เป็นหมาตำรวจเป็นสุนัขหมากัดคนเพราะฉะนั้นดุอยู่แล้วครับพิทบูลเนี่ยเขาผลิตมาเป็นหมากัดกัน
ครับ
หมากัดกัน
ครับผม
หมากัดกันก็ต้องเหมือนนักมวยก็ต้องกล้ามใหญ่แข็งแรงถูกไหมฮะเขาต้อ้งกัดกันได้รุนแรง
โอ ย ดูรูปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นั่นน่ะพิทบูลนะฮะล่ำบึกนะครับลากของลากอะไรได้ที่เขาฮะลากของได้กี่รถกี่คันกี่คันเนี่ยพิทบูลเท่านั้นเพราะเขาแข็งแรงมากอันที่สองเนี่ยกลุ่มพวก
พิทบูล
รอตไวเลอร์รอตไวเลอร์เป็นหมาของเยอรมันที่เขาผลิตมา
ครับ
เขาบอกว่าพวกนาซีนี่ผลิตมาพวกเกสตาโป
อ๋อเคตาโปนกัดอย่างเดียว
กัดอย่างเดียวกัดอย่างเดียว
ให้ฮัลโหล
นั่นแหละครับ โดแมน โดแมนนี่ไวมากเป็นคนปุ๊บปุ๊บ
ดูแมนดูเท่นะในความรู้สึกของผมเนี่ยเป็น
อะไรเงี้ยนะเป็นหมายามที่ดีที่สุด เพราะเขาไวมากเขาแบบตื่นตัวตลอดอะไรเงี้ยนะครับอันที่สามก็เป็น
ครับผม ครับ
เยอรมันเชฟเพิร์ดซึ่งคนส่วนใหญ่เรียกว่าหมาตำรวจหมาตำรวจ หรืออัลเซเชียน
ครับอาร์เซเชียน
อันนี้ก็กลัวเดียวกัน
ครับผม
พันธุ์เดียวกันครับ
อาร์เซเชียน
แต่ถ้าจะเก๋หน่อยต้องเรียกว่าเชฟเพิร์ด
ครับ
ตัวนี้จะ ความ IQ สูงที่สูงมาก